นี่ไม่ใช่โปร
สวัสดีครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ ทัวร์สำรวจแดนเถื่อนแอมะซอนครับผม
แอมเมซอน
ครับผมสำหรับแพ็กเกจทัวร์ของเรานะครับผมก็จะมี 2 วัน 1 คืนนะครับผมในราคา 76,000 บาทนะครับผม แล้วก็แพ็กที่ 2 จะเป็น 3 วัน 2 คืนนะครับผมราคาอยู่ที่ 120,000 บาทครับผมต่อ 4 คนนะครับ
เจอไหม ลองหา
ต่อมาแพ็กเกจที่จะได้นะครับผมก็จะเป็นเที่ยวบินไปกลับนะครับผม แล้วก็จะเป็นห้องพักโรงแรม 5 ดาวครับผม อาหาร3มื้อต่อวัน แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกของในแต่ละวันครับผม ต่อมานะครับผมจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของในแม่น้ำป่าอเมซอนนะครับผม ก็จะเป็นแม่น้ำอเมซอนนะครับผม แล้วก็แหล่งที่อาศัยของโลมาสีชมพูนะครับผม แล้วก็จะเป็นภาพวาดถ้ำโบราณครับผม ต่อมาครับที่พักนะครับก็จะเป็นโรงแรม TRYP by Whitman แมคโนครับผม เป็นภาษาอังกฤษ อุปกรณ์ที่ทางโรงแรมจะจัดเตรียมมาให้นะครับผมก็จะเป็นเสื้อผ้า เช่น พวกเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวครับผม สองจะเป็นยารักษาโรคครับเช่นยากันยุง ยา แก้ปวดครับผม สามนะครับผมจะเป็น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับผมเช่นกล้อง หรือพวก อินเทอร์เน็ตนะครับผม อาหารสำหรับอาหารนะครับผมทางโรงแรมจะจัดเตรียมไว้ให้3 วันนะครับผม ก็จะมีมื้อกลางวันมื้อบ่ายแล้วก็มื้อเย็นนะครับผม
นี่คือกิจกรรมที่เราจะทำค่ะ คือวันที่1เนี่ยเราจะ 7:10ถึงเที่ยงเราจะทำการสำรวจภาพวาดโบราณ เที่ยง 50ถึงบ่ายโมง 45เราจะบินโดรนเก็บภาพบรรยากาศของอเมซอน บ่ายโมง 50ถึง3โมงเราจะเดินสำรวจป่าอเมซอนค่ะ กิจกรรมวันที่2ก็คือ ในเวลา 7:10ถึง 10:30เราจะถ่ายภาพเก็บความประทับใจที่อเมซอนค่ะ แล้วก็ 10:30ถึงบ่าย 2:30เราจะนั่งเรือสำรวจป่าอเมซอน แล้วก็ บ่าย 2:30ถึง 4โมงเราจะปลูกต้นไม้ที่ทางทัวร์เราจัดเตรียมไว้ให้ค่ะ กิจกรรมในวันที่3 7:10ถึง9โมงเราจะว่ายน้ำกับปลาโลมาสีชมพู 3โมงถึง3โมงครึ่งถึง 10โมงเราจะตั้งแคมป์รอบกองไฟ 9:50ถึงเที่ยงเราจะฟังเรื่องเล่าจากคนพื้นเมืองค่ะ
ลักษณะของป่าอเมซอนในไบโอ ป่าเขตร้อนนะครับ ป่าเขตร้อนคือป่าที่ควบคุมบริเวณเขตร้อนของโลก โดยจะแบ่งออกเป็น3ประเภท ก็จะมี1ป่าผลัดใบ เป็นป่าไม่ผลัดใบ ขออภัยนะครับ เป็นป่าที่จะมีความเขียวชอุ่มตลอดทั้งปี ต้นไม้ จะไม่ผลัดใบหมดทั้งต้น แต่จะมี ใบใหม่เข้ามาแทรกใบเก่าอยู่เสมอ ก็จะมีเช่นนะครับ ป่าดงดิบ ป่าดงดิบแล้ง ป่าชายเลน สองนะครับ ป่าผลัดใบ เป็นป่าที่จะ ผลัดใบตอนฤดูฝนฤดูแล้ง และจะมีใบสีเขียวชอุ่มตอนฤดูฝน เช่น ป่าผสมผลัดใบ ก็ป่าเต็มรัง สามนะครับ ป่าที่มีลักษณะพิเศษ เป็นป่าที่มีพื้นที่น้อย ขึ้นอยู่กับการกระจายของบริเวณเฉพาะ ต่างจากบริเวณอื่น เช่น ป่าหาดทราย ป่าบึงครับ
สัตว์ที่สามารถพบได้ในป่าอเมซอนนะครับ อันแรกนะครับ ลิงกระรอก ที่ชื่อลิงกระรอกเพราะว่ามี ตัว ลักษณะ ทางกายภาพเป็นตัวเล็กนะครับ แล้วก็หางเหมือนกระรอกและสองนะครับอนาคอนดาที่เขาตั้งชื่อแบบนี้เพราะว่าให้สอดคล้องกับ ตำนานงูใหญ่นะครับ อยู่ที่อเมซอน สามนะครับ Harpy Eagle สาเหตุที่ชื่อนี้เพราะว่า Harpy มาจาก สัตว์ในตำนานกรีกนะครับ ที่มีความน่าเกรงขามและดุดัน แล้วก็ Harpy Eagle จัดอยู่ในสัตว์นักล่าระดับสูงนะครับ สี่นะครับ ลิง Tan Spider สาเหตุที่ชื่อนี้เพราะว่า มีแขนขาที่ยาวกว่าลำตัว แล้วก็ หางที่สามารถใช้ในการโหนหรือปีนต้นไม้ได้นะครับ อันที่ห้านะครับ กบพิษลูกศรสาเหตุที่ชื่อนี้เพราะว่า ชาวเผ่า พื้นบ้านนะครับ เอาพิษของกบ อันนี้ไปทาตรงลูกศรหรืออาวุธครับ พืชที่สามารถพบได้ในป่าเขตร้อนนะครับ ต้นบราซิลนัท สาเหตุ ที่ชื่อนี้เพราะว่าเกิดอยู่ที่บราซิลนะครับ แล้วก็เป็นสินค้าส่งออก ของบราซิล เปลือกเหมือนมะพร้าวนะครับ แล้วก็ข้างในสามารถกินได้ แล้วก็ต้นผีนะครับ ต้นนี้ มี มีต้นกำเนิด ได้ชื่อนี้เพราะว่า เขาการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยเป็นเมล็ดแล้วก็ไปเกาะตรงต้นอื่นเวลางอกออกมานะครับ เขาก็จะปล่อยรากหาอากาศแล้วก็บีบรัดต้นเจ้าบ้านให้ตายนะครับ ก็เลยเป็นชื่อต้นผิงนะครับ ส่วนต้นบอกา ก็ ต้นอันนี้ต่อเลยนะครับบอวิกตอเรียสาเหตุที่ชื่อนี้เพราะว่า ตั้งเพื่อ ให้เป็นเกียรติแก่ราชินีวิกตอเรียที่ขึ้นครองราชย์นะครับ ต่อมาแวนด้านะครับ ที่ชื่อนี้เพราะว่าตั้ง ชื่อเพื่อให้เกียรติในวงการพฤกษานะครับ แล้วก็ เป็นที่นิยม ในผู้รักต้นไม้นะครับ
ครับผมสำหรับโปรโมชั่นนะครับผมหากถ้าลูกค้าสนใจนะครับผมสามารถจองตั๋วได้วันที่ 7 ถึง 5 มีนาคมนะครับผม ก็ ถ้าเกิดว่าจองใน ตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 5 มีนาคมนะครับผมจะลดราคาลง 50% นะครับผมจากราคาปกติ 120,000 บาทนะครับผมจะเหลือราคาเพียงแค่ 60,000 บาทเท่านั้นครับผม ก็สำหรับโปรโมชั่นที่ได้ก็จะเป็นเที่ยวบินไปกลับเหมือนกันครับผม ห้องพักโรงแรม5ดาวเหมือนกันอาหาร3มื้อต่อวันเหมือนกันแล้วก็จะแถมถ่ายภาพการทำกิจกรรมของแต่ละวันด้วยครับผมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครับผมแล้วก็เราจะออกเดินทางกันในวันที่ 10 มีนาคม 2568 นี้นะครับผม เดินทาง ติดต่อได้ที่ 123 456 790 นะครับไม่มี4ครับไม่ได้0แล้วก็ ติดต่อที่อีเมล amazontour นะครับผม .gmail.com นะครับผม
เคยเห็นไหม
ครับผมขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ